โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OCC TV นะครับ วันนี้ก็จะมาแจกบวกรีวิวแอดออน เบ็นเท็น วี สามจุดแปด นะครับ ก็มีคนขอมานะครับว่าอยากให้ผมเนี่ยแจกแอดออน เบนเทน หน่อยครับ วันนี้ผมก็เลยมาทำตามคำเรียกร้องนะครับ โอเค ก็ถ้าใครสนใจแอดออนนี้ก็สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปผมเลยนะครับ ก็ถ้าเราลงเสร็จใช่ไหมครับ มันก็จะเพิ่มของมาตรงนี้เลยนะเนี่ย นี่เลื่อนลงมาเลยนะครับ นี่เห็นไหมเพิ่มของมาประมาณนี้เลยฮะ เนี่ยเป็นออมมิทิกแล้วก็เป็น วิวแก๊กแล้วก็อันนี้ด็อกเตอร์แอนิมอลนะครับ โอเคเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูออมมิทิกนะเราก็มาดูที่ไข่ก่อนดีกว่าครับ อ่าไข่ มันจะเพิ่มของมาประมาณนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะวางให้ดูนะครับ ไอตัวแรกก็จะเป็นหุ่นยนต์ของวิวแก๊กนะฮะนี่ฮะ หุ่นยนต์ประมาณนี้เลยนะฮะ นี่ใครที่เคยดูเบนเทนภาค อ่าแรกๆก็จะเคยอ่าเห็นคุ้นตากันดีนะฮะนี่ ประมาณนี้เลยฮะเป็นหุ่นยนต์ นี่ อันต่อไปก็จะเป็นปูแม็กนะฮะนี่ปูแม็ก นี่ประมาณนี้เลย ฮะ นี่ก็จะยิงปูแม็กกันฮะ ต่อไปก็เป็นวิวแก๊กนะฮะวิวแก๊กนี่ฮะ นี่ประมาณนี้ฮะวิวแก๊กค่อนข้างที่จะทำมาค่อนข้างที่จะเหมือนเลยนะฮะสำหรับวิวแก๊กนี่ นี่ประมาณนี้เลย ต่อไปฮะก็จะเป็น อ่าเป็นกบของด็อกเตอร์แอนิมอลนะฮะนี่เป็นกบ เราก็สามารถนั่งได้นะฮะ ก็สามารถบังคับได้ด้วยนะฮะนี่ฮะ เห็นไหม โคตรเจ๋งนะฮะ โอเคนี่ฮะด็อกเตอร์แอนิมอลต่อไปฮะก็จะเป็นด็อกเตอร์แอนิมอลนะฮะนี่ นี่ฮะ ก็เป็น คนที่ออกเพี้ยนๆนะฮะในเรื่องนะฮะ ประมาณนี้เลยต่อไปก็จะเป็นหุ่นยนต์ อ่า robot ของ วิวแก๊กเหมือนเดิมฮะแต่อันนี้มันจะเป็นตัวใหญ่ขึ้นนะฮะนี่ ประมาณนี้เลยฮะ ดูตัวค่อนข้างที่ใหญ่มากเลยนะ โอเคฮะต่อไปนะฮะอันสุดท้ายก็เป็น เกวนนะฮะเกวนเทนเนสันนะเทนนิสันเออ นี่ประมาณนี้เลย เป็นเกวนตอนเด็กนะฮะ เนี่ยก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับไข่ที่เพิ่มมาครับ โอเคต่อไปนะเดี๋ยวเราไปดูที่ ของอ่าที่เราสามารถแปลงร่างเป็นวิวแก๊กได้ด้วยนะฮะ อ่าวิวแก๊ก เนี่ยเราต้องมาดูตรงนี้นะฮะ นี่ เราสามารถแปลงร่างเป็นวิวแก๊กแล้วก็เป็นด็อกเตอร์แอนิมอลได้นะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะปรับ มุมมองให้ดูนะฮะ นี่เราแบบสามารถแปลงร่างได้ด้วยโคตรเจ๋งอะ เนี่ยวิวแก๊กนี่ประมาณนี้เลย เนี่ยก็จะมี speed แล้วก็มี jump นะฮะแล้วก็มี ฮิวเลือดครับประมาณนี้เลย มีเลือด ประมาณนี้เลยฮะ วิวแก๊ก ก็ไม่มีความสามารถอะไรเลยนะสำหรับวิวแก๊กนะ ต่อไปนะก็จะเป็นด็อกเตอร์แอนิมอลนะฮะ ด็อกเตอร์แอนิมอลนี่ประมาณนี้ฮะ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยฮะ ดูทำมาค่อนข้างที่จะดีนะเหมือนในการ์ตูนเลยนะฮะ สำหรับด็อกเตอร์แอนิมอลแล้วก็ เอ่อวิวแก๊กนะฮะ นี่ฮะก็จะประมาณนี้เลยนะสำหรับ สองตัวนี้ฮะ โอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ อ่าด็อกเตอร์แอนิมอลแล้วก็วิวแก๊กฮะ โอเคต่อไปนะเราไปดูที่ นาฬิกากันดีกว่าครับนาฬิกาก็สามารถ craft ได้ด้วยนะฮะสำหรับนาฬิกานะฮะ สามารถ craft ได้เลยนะเอาไปใช้ชีวิตรอด ก็น่าจะได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูนะเนี่ยประมาณนี้เลยฮะก็ส่วนวิธี craft ก็ผมลืมนะว่ามัน craft ยังไงก็ สามารถไปหาได้ไปหาได้เลยนะฮะ สำหรับการ craft นะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้แล้วกันครับ ทิ้งลิงก์เครดิตไว้ฮะ เข้าไปลองดูนะฮะ โอเคฮะวิธีใส่ก็แค่กดค้างนะฮะ เนี่ยประมาณนี้เลยมันก็จะใส่ประมาณนี้เลยฮะ เนี่ยนี่แล้วก็สามารถเลือกหาเอเลี่ยนได้เลยนะฮะเห็นไหมค่อนข้างที่จะสมจริงมากเลยนะสำหรับ การเลือกหาเอเลี่ยน โอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มตัวไหนดี โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มที่ตัวแรกนะฮะก็จะเป็นไวมัสนะฮะ ก็วิธีแปลงร่างก็กดนั่งฮะ นี่ประมาณนี้เลยฮะ นี่ครับไวมัสมันก็จะมองไม่เห็นใช่ไหมครับนี่ฮะเขาก็ทำมานะฮะ มันจะมองไม่ชัดนะประมาณนี้เลยนะฮะ นี่แล้วก็จะมีอะไรอ่ะ เป็น อันนี้ไม่แน่ใจคืออะไรฮะ เนี่ย อันนี้มันคืออะไรอ่ะ ก็ไม่แน่ใจนะใครรู้ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกได้นะอันนี้ฮะ เป็นพลังอะไรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้เลยสำหรับ ไวมัสฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตานะฮะ นี่หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยเห็นไหม นี่ฮะ ก็ทำมาค่อนข้างที่จะเหมือนด้วยนะฮะ แล้วก็ถ้าเราจะกลับเป็นร่างเดิมใช่ไหมเราต้องรอไอ เห็นคำว่าแบตเตอรี่ไหม ให้มันขึ้นสีแดงฮะ แล้วมันจะกลับเป็น ร่างปกติเองนะแบบ เราก็ต้องรอแบบค่อนข้างที่จะนานหน่อยนะฮะ ก็ทำใจนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองดูนะว่าเราสามารถ กลับร่างได้เลยหรือเปล่านะ เนี่ยลองดู ปึ๊บไม่ได้นะ นะเราต้องรอให้มันขึ้นแบบนี้ฮะ สีแดงเนี่ย เดี๋ยวเราลอง ลองใหม่นะลองแบบนี้ดีกว่า ปึ๊บ โอเคมันก็ยังไม่กลับร่างนะ โอเคเดี๋ยวเรา ไม่ได้นะ เราต้องรอเท่านั้นเหรอ นี่ไง เราแปลงร่างแล้วนะฮะ อันนี้เป็น Grandmother นะฮะ นี่ Grandmother ก็ไม่มีความสามารถนะ แต่แบบ ดูดูขนาดขนาด ดูขนาดนะฮะ เท่ากับหนึ่งบล็อกเลยอะโหแบบทำมาค่อนข้างที่จะสมจริงมากนะ โอเค เดี๋ยวเราดูอีกมุมมองหนึ่งดีกว่า ว่ามันจะเป็นยังไงนะ เฮ้ย อยากเห็นนะ โอ้โห เพราะแต่ว่าแบบมุมมองเราก็ยังเป็นแบบปกติอยู่นะครับ แบบไม่ได้เล็กเล็กตามขนาดนะ เห็นไหม ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับ Grandmother นะ โอเค เรามาดูตัวต่อไปนะฮะ ปึ๊บ อันนี้เป็นอะไร Y Y เหรอ ปึ๊บ ต่อไปเป็น โฟร์อาร์ม นะฮะ นี่ เห็นไหม มันก็จะทำมาค่อนข้างที่จะเหมือนนะฮะ มันจะมี เอ่อ สี่แขนนะ ประมาณนี้เลย เห็นไหม มุมมองเราก็จะเห็นแบบ เห็นไหม ต่อยเป็นสี่หมัดเลยนะ นี่ประมาณนี้เลยฮะ แล้วก็จะมีความสามารถ อ๋อ อยู่แบบ ใต้น้ำได้ด้วยนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูที่หน้าตาดีกว่าครับ หน้าตาก็ทำมาค่อนข้างที่จะเหมือนนะ ดูดิ เหมือนเลยนะฮะ สำหรับใน การ์ตูนนะฮะ ดู ค่อนข้างทำมาดีมากนะ สำหรับ โฟร์อาร์ม นะฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะ สำหรับ โฟร์อาร์ม นี่ ค่อนข้างที่จะสมจริงฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปฮะ เป็น Accelerate นะฮะ นี่ ก็จะประมาณนี้ฮะ ความสามารถก็คือวิ่งเร็วนะ ก็ อ่า ส่ง อ่า สังเกตตรงตานะฮะ เวลาเรายังไม่วิ่งมันจะไม่ปิดหน้ากากนะ เวลาเราวิ่งปุ๊บ เห็นไหม มันจะปิดหน้ากากเลยนะฮะ ก็เหมือนในการ์ตูนเลยนะฮะ เขาก็ทำมาดีมากฮะ โอเค เดี๋ยวเราดู อีกมุมมองหนึ่งฮะ ปุ๊บ นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้เลย เราก็จะเห็นมือกับแขน Accelerate นะฮะ นี่ ประมาณนี้เลยฮะ ค่อนข้างที่จะสมจริงมากฮะ โอเค ก็จะประมาณนี้แล้วกันฮะ สำหรับ Accelerate นะ โอเค ต่อไปนะ เรามาดูตัวอะไรดี ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวเราดูอะไรดีนะ เป็น Goldfish ดีกว่านะฮะ Goldfish Goldfish นี่ โอเค ประมาณนี้ฮะ ความสามารถก็น่าเราจะรู้นะอ่า เราน่าจะรู้ดีครับว่า ก็คือการหายตัวนะฮะเนี่ย เวลากดย่อปุ๊บเราจะไม่เห็นอะไรเลยนะ โอเค เดี๋ยวเพื่อความ อ่า ชัดนะฮะ เดี๋ยวผมจะปรับมุมมองให้เห็นแบบชัดๆเลย เนี่ย นี่เห็นไหม รายละเอียดก็ทำมาดีฮะ ว่าวิธีหายตัวก็กดนั่งปุ๊บ นี่เห็นไหม หายตัวไปเลยนะฮะ ค่อนข้างที่จะเฟี้ยวมากนะสำหรับ Goldfish ฮะ แล้วก็ทำออกมาค่อนข้างที่จะ เหมือนด้วยนะฮะ ในการ์ตูนเลย นี่ฮะ ก็จะประมาณนี้สำหรับ Goldfish นะฮะ นี่ แล้วเราก็สามารถบินได้ด้วยนะ ดู นี่เขาเจ๋งนะฮะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันฮะ โอเค ตัวต่อไปนะฮะ เป็นลิปจอนะสำหรับตัวต่อไปนะฮะนี่ประมาณนี้เลย เนี่ยก็ถ้าเราลงน้ำก็น่าจะเหมือนเดิมนะที่ผมเคยรีวิวไปฮะ มันก็จะเปลี่ยนไปนะตรงขานะโอเค นี่ฮะเห็นไหมมันจะเปลี่ยนเป็นหางแบบ เหมือนปลาอะไรประมาณนี้ฮะ ดูฮะเห็นไหม ก็จะประมาณนี้เลยนะดูนะให้ดูใหม่อีกทีนะครับ ปึ๊บเห็นไหมมันจะเปลี่ยนเป็นหางประมาณนี้เลย เนี่ย โอเคก็จะประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ แอดออน เบนเทน นะฮะก็มีตัวอีกเยอะนะฮะให้ท่านผู้ชมเนี่ยไปลองเล่นเองนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ฮะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ ก็ถ้าอ่าอยากได้แอดออนอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะทำตามคำเรียกร้องอีกเหมือนเดิมนะฮะ สำหรับคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะ